ก่อนจะไปรับชมนะครับ ผมมีร้านขายเสื้อดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือร้าน Do the Sport นะครับ ถูกสวยและดีนะครับเพื่อนๆอ่ายังมีโปรโมชั่นจากทางร้านอีกมากมายนะครับ เพื่อนๆก็ใครสนใจก็มีลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆมันมันสวยมากจริงๆนะ สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูสกิลของเจ้าลิงป่าร่างสองนะครับ Let's go.